สวัสดีค่ะ วันนี้เพื่อนไอเดียมาตำส้มตำกันนะคะ พร้อมกับไอดูด้วย สัมภาษณ์เขาหน่อยค่ะ วันนี้ชื่อว่าพี่อุ้ม พี่อุ้มนี่ตาเอยมันใส่อะไรบ้างส้มตำของพี่
ปลาร้ามะเขือมะเขือเทศ ถั่วฝักยาว แล้วก็พริก
แล้วไอดูล่ะคะ
อยู่ไม่ต้อง ไอ้ดูใส่มาอะไรนะคะ
ไอ้ดูใส่อะไรบ้างลูกไอ้ดูใส่อะไรบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
อายุไทยกาดาดับเปรี้ยว
ใส่ปลาร้าใส่ถั่ว
อาโสดับเปรี้ยว
ใส่มะเขือเทศ
พระโสเทศทับเปรี้ยว
เอาใหม่ไอเดียถามใหม่ไอดูใส่อะไรบ้างคะ
ไข่แข็งไข่คุย
เออดูใส่อะไรบ้าง
ไข่เขียวกับเจียว
ใส่มะเขือเทศ
จะโอแห้
ใส่มะนาว ใส่ถั่วฝักยาว
แล้วข้าวกับเปรี้ยว
เออแล้วก็ใส่มะละกอลงไป โอเคโอ๊ยจับจับยังไม่เอาจานมาให้นะคะ
กินก่อนเส้นหนู
เอาเส้น เอาเส้นมา
ต่อไป
อย่างเปรี้ยวมาตั้งต่
เอาเส้น
พอไหมคะเดี๋ยวมันไม่ลำนะคะ คุณจูน
เออแม่เรียนสัมภาษณ์เพื่อนเลย
นี่สองคนนี้ทำด้วยกัน คนนี้ชื่อจูนที่ทำคลิปทำคลิปเรียนออนไลน์นะคะจำไม่ได้หรอกค่ะ
แล้วใส่เออคุณดูใส่อะไรบ้าง
ใช่จับเดียวใช่จับ
ใส่ไหม ใส่ไหม
วันนี้วันเสาร์
ใส่มะนาวยัง
ที่เท่าไหร่ยี่สิบสองเดือนสิงหาคม มาตำส้มตำนี่ ตอนนี้ชิมแล้ว คุณจูน
มันส้ม
อร่อยไหมถามลูก
อร่อยไหม
อีกบุคคลต้องใส่ปลาห้าเพิ่ม
เออ
ไม่ต้องใส่แล้วพี่
พี่บอกว่าไม่เผ็ดใส่ปลาร้าเพิ่มนี่ของไอ้ดูไอ้ดู
วันนี้อยู่ภาคเหนือก็เลยพูดเป็นภาษาเหนือค่ะ
ถั่วเยอะจังอะลูก
พี่อุ้มชิมแล้ว ไงบ้าง
ได้ป่ะอืมถือว่าลำ
ของไอ้ดูไม่อร่อยเลย
มูลค่าจิ้มนะคะ
มีค่ะมีค่ะใส่มะนาวให้ดู
ขอชิมหน่อยดิ
อ่ะแม่ใส่มะนาวตำลงไปก่อนเดี๋ยวนะลูก
นี่นะ ขอกินนิดเดียวก่อน
อ่า
มันมันมันกินลูก
มันจางๆ จืดๆ เนาะ
อืมไม่รู้เปรี้ยว
ลองฝีมือสองคนดิ นี่นะเอานิดเดียวก่อน เดี๋ยวไม่พอกิน
ทำไมอ่ะไม่เกี่ยวจะนะลูกตำส้มแซ่บเยอะนะ
อร่อยไหม
อืม อร่อย
ออกไปฝืนคนเด้อ
เผ็ดนิดหน่อย
เออมันมีคนเข้ารหัสป้า
โอเคอร่อย
ทำเลยนะ เอ๊ะไม่ใช่ไหน
อร่อยเยอะด้วย
กระต่ายแข็งหรอ
ของไอ้ดูนะเปรี้ยวมากเลย
นี่ตักใส่จานแล้ว
อืมของไอดู
ตักใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะ
อร่อยไหม
เอาไป
อร่อยไหมลูก
ผงชูรสอืม
ไอดูอร่อยไหมคะไอดู ไอดู อร่อยไหม
เอาปากส่วน
เยี่ยมไหม เยี่ยมเลยอ่ะใส่พริกแล้วนะนี่นะ
สองคนนี้ยังตำไม่เสร็จเลย
ก็ได้จานหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอ
จานนิดเดียว
อ่ะชิมใคร
แค่จานเขาแบบ แม่ใส่พริกแล้วนะ
ใครอาสามาชิม
ไอเดียสามชิม
อีกนะลูกมีพริกในครัวอีกนะลูก
หมดแล้วปีใส่ใส่แล้วใส่น้ำแล้ว
เจอแล้วกะ
ไอเดียมีพริกในครัวอีกนะ
ขอชิมอีกคำนะคะ
ถ้าพี่ไม่พอ
ว่ามันจะเผ็ดหรือว่ามันอร่อย หรือว่ามันจะเปรี้ยว
ปลาร้าในครัวก็มีอีกนะ
รสชาติก็พอๆกันนะ มันแบบหวานๆเผ็ดๆแล้วก็เปรี้ยวๆ
แม่
ไม่มีคำว่าเค็ม
ดูเลย
แม่ตำแล้ว
เออแม่ใส่มะขาม
ชอบไหมดูชอบไหม
จะจำอะไรอยู่
อ่าพี่จูนทำให้ไอดูเออไอดูจะหมดแล้วอ่ะ
ต่อไปตาพี่จูนตำนะคะ เมื่อกี้พี่อุ้มตำพี่จูนพี่จูนใส่อะไรบ้าง
Here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm,
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย